การเวียนว่ายคืออะไร คือการกระเด้งขึ้นลงใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิตามสภาพของจิต
สามสิบเอ็ดภพภูมิ
คุณอาจเป็นมนุษย์วันนี้ ตายแล้วเป็นสัตว์ อีกชาติเป็นพรหม แล้วกลับมาเป็นคนอีก ไม่มีสุด พุทธะจึงตรัสว่า จิตเหมือนลิงที่กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่ง ไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่พอ แล้วเราจะหยุดการเวียนว่ายนี้ยังไง ด้วยการรู้ทันว่า สามสิบเอ็ด ภพภูมิไม่มีสิ่งใดจีรัง ไม่มีที่ใดคือบ้านของจิต ไม่มีที่ไหนพ้นจากไตรลักษณ์ เมื่อจิตเห็นว่าทุกที่เป็นแค่ภาพลวงตาที่กรรมฉายขึ้น จิตจะไม่อยากไปเกิดอีก ไม่ว่าจะเป็นเทวดา พรหม หรืออะไรก็ตาม นี่คือการปฏิวัติความเชื่อเรื่องโลกหน้า จากศาสนาที่ไม่ให้หลงแม้แต่สวรรค์ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่า เป็นเทวดาแล้วดี เป็นพรหมแล้วจบ แต่บอกว่า